ผม
ครับผม ก็ฟังจากทางอาจารย์ไปแล้วนะครับสุภาพสตรีอีกท่านหนึ่งที่จะบอกความรู้สึกในการสัมมนาครั้งนี้เรียนเชิญครับ
ค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ได้มาทำงานที่สวตถือเป็นการสัมมนาครั้งแรก เพราะว่าเพิ่งจะมาอยู่ที่สวตได้ประมาณแค่2 เดือนกว่านะคะ ก็รู้สึก ดีใจที่พี่ๆน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนให้การต้อนรับแล้วก็รู้สึกแบบผูกพันนะคะ ถึงแม้ว่าเพิ่งจะมาเป็นครั้งแรกแล้วอาจารย์ก็ทำกิจกรรมได้สนุกมากนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Walk Rally หรืออะไรแล้ว มีบางครั้งที่อาจจะหายไปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แต่น้องๆเพื่อนๆก็ยังยินดีที่จะให้ความร่วมมือทำงานกันอย่างแข็งขันนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นการสัมมนาที่มีความสุขนะคะ แล้วก็ อยากจะนำความแนวคิดที่ได้เนี่ยไปปรับปรุงใช้ในการทำงานให้ดีที่สุดนะคะ สัญญาว่า จะ เขาเรียกว่าอะไรมีแนวคิดอย่างหนึ่งที่จะฝากไว้เพื่อนๆทุกคนอาจจะเอาไปปรับใช้ก็คือคนเราถ้ารู้บทบาททำหน้าที่แล้วก็มีความรับผิดชอบทุกอย่างก็จะดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ